คิมเบอร์ลี่เผยเรื่องจริงหมากปริญหลังมีข่าวลือหนักชีวิตคู่เป็นแบบนี้ คิมเบอร์ลี่โต้ข่าวกุมเงินสามีหมากปริญแค่ฝากไว้ให้คิด เชื่อเมียแล้วดี รับหึงแรง แต่ยังไม่มีเหตุขับรถชนบ้าน ชีวิตหลังแต่งงานดูเหมือนว่าพระเอกหนุ่มหมากปริญจะเข้าสมาคมคนกลัวเมียเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถึงขั้นจะทำอะไรไปไหนก็ต้องขอคิม รวมถึงเรื่องเงินเงินทองทองจนหลายคนแซวว่าทำงานมา เก็บให้คิมหมดเลย งานนี้สาวคิมเผยว่าไม่จริงค่ะ เขาซื้ออะไรต้องปรึกษาคิมก็ปรึกษานิดนึงแหละ แต่ว่าไม่ใช่เงินเราหรอก เราแค่เตือนสติและต่างคนต่างยังใช้ส่วนเรื่องบัญชีให้ลูกก็ทำตั้งนานแล้ว 4 ปีแล้ว ที่เราตั้งใจทำให้ลูกในอนาคต จริงๆ ถ้าไม่มีลูกก็คงใช้เองนั่นแหละ อนาคตเผื่อแผน2ด้วยเนอะ เก็บเป็นปีค่ะ แต่ตอนนี้เก็บกรุบกริบไปก่อน แต่ตอนนี้ยังไม่ได้คิดอยากจะมีนะ ถ้ามีก็แค่คนเดียว อยากเที่ยวก่อน อยากอยู่ด้วยกันแบบสามีภรรยาไปก่อน ทุกอย่างที่ทุกคนเตือนคือถ้ามีลูกก็จะอีก feel หนึ่ง ถามมิวไหมว่ายังไง อาจจะปรึกษาพี่มิวไม่ได้เพราะว่าเขาเป็นคนชิลมาก ส่วนมากกี้บอกให้ใช้ชีวิตไปก่อน แต่ก็บอกว่าให้รีบตามมาเพื่อนๆ ที่มีลูกจะบอกให้รีบมี แต่คนที่ไม่มีจะบอกให้ใช้ชีวิตไปก่อน แพลนปีหน้าที่วางไว้ก็ทำงานไปก่อน ฮันนีมูนก็ครึ่งปีแล้ว ถามว่าเขา spoil หรือเขากลัวเมีย ไม่รู้ด้วยเหรอ ประสบการณ์ 10 ปีเชื่อเมียแล้วรุ่ง อาจจะมีเหตุการณ์หลายๆอย่าง ไม่เชื่อแล้วไม่ดีหลังๆเขาก็เชื่อมากขึ้น ก็ขอให้เป็นแบบนั้นต่อไป